One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมคะหลังจากที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักทีเดียวค่ะ กรณีที่ทันตแพทย์หญิงคนหนึ่ง รับทุนเพื่อจะไปศึกษาต่อยังสหรัฐอเมริกา
ครับ
โดยก่อนจะไปได้เนี่ยต้องมีคนค้ำประกันอยู่ สี่ คนใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าพอเธอเรียนจบแล้วมีการงานที่ดีแล้ว
ครับ
ไม่เดินทางกลับมาใช้ทุนทำให้ผู้ค้ำประกันนั้นต้องชดใช้ทุนแทนเธอ พอคดีนี้เป็นข่าวครึกโครมไปนะคะ เมื่อวานนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ครับ
บอกว่าจะมีการฟ้องล้มละลาย ทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราชนะคะ ตอนนี้เธออยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
มหิดลบอกว่าจะฟ้องล้มละลายเพื่อที่จะบังคับให้เธอใช้หนี้ข้ามประเทศค่ะแต่เรื่องไม่จบแค่นี้นะ
ครับ
วันนี้ไปถึงคณะกรรมการทันตแพทยสภาแล้ว
ใช่แล้วครับ โดยคณะกรรมการของทันตแพทยสภานะครับ จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาภายในสัปดาห์หน้านะครับ เพื่อจะพิจารณายึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ดี
ของทันตแพทย์หญิงคนนี้
ดีมาก
นะฮะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานมีการเปิดเผยว่าทันตแพทย์หญิงคนนี้ติดต่อกลับมานะ
อ้าวเหรอ
ติดต่อกลับมาหาผู้ที่ค้ำประกันแล้วต้องจ่ายหนี้แทนเนี่ย
อ๋อเพิ่งนึกได้
ประมาณนั้นหรือเปล่า หรือเพิ่งเห็นข่าว
ค่ะค่ะค่ะอ๋อ
นะฮะบอกว่าจะขอชดใช้เงินกู้ให้ทั้งหมดพร้อมกับดอกเบี้ย
อื
แต่ว่าขอเวลาในการหาเงินมาชดใช้ก่อนนะฮะ
ม ค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์ไพศาลกังวลกิจ อุปนายกทันตแพทยสภากล่าวว่าที่ผ่านมาทันตแพทยสภายังไม่เคยมีการพิจารณาหรือเพิกถอนใบอนุญาตของทันตแพทย์มาก่อน
จะจ่ายเงินคืนเนี่ย มีบ้างสามเท่าสามสี่สี่คนมั้งสามหรือสี่คน
มีเพียงว่ากล่าวตักเตือน
เอ่อใช่ครับตอนนี้ไม่ได้
ภาคทัณฑ์ หรือพักใช้ใบอนุญาต
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันตกรรม
ส่วนพฤติกรรมของทันตแพทย์หญิงดลฤดีส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์วงการทันตแพทย์ไทย
คือใบอนุญาตคือ license
จึงจำเป็นต้องนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการทันตแพทยสภาภายในสัปดาห์หน้า
เนี้ยขอให้ เลยนะว่าไม่ใช่เรื่องนี้
เพื่อพิจารณาบทลงโทษต่อไป
มหาลัยชั้นหนึ่งของโลก
พร้อมกันนี้อยากให้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
คุณเล่นดูดเอาแต่คนหัวกะทิไปอ่ะ
พิจารณาความเหมาะสมด้านจริยธรรมของทันตแพทย์หญิงรายนี้ในฐานะเป็นมหาวิทยาลัย
เอ่อ เอ่ออย่างน้อยสองเท่า
ก็ต้องใช้ให้อนุญาตการกระถูกฟ้อง
อันดับหนึ่งของโลก
กรณีนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ อาจารย์ซึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับคนที่มีพระคุณ แล้วก็มันเข้าข่ายกับลักษณะของการที่ไม่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เพราะว่าต้องให้อาจารย์ค้ำประกันด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังดี แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อให้ไปเรียน ถ้าไม่มีอาจารย์ค้ำประกันและอาจารย์ช่วยเหลือไปเรียนเนี่ยโดยใช้ชื่อของมหาลัยมหิดลเนี่ยผมเชื่อว่าทางฮาร์วาร์ดก็ไม่รับเข้าไปเรียนตั้งแต่แรก
ความคืบหน้าล่าสุดทันตแพทย์หญิงดลฤดีได้ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของทันตแพทย์เผด็จภูลวิทยกิจ หนึ่งในสี่ผู้ค้ำประกัน ระบุว่ายินยอมจะจ่ายเงินกู้คืนให้ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ย แต่ขอเวลาในการหาเงินมาจ่ายชดใช้ และขอให้พูดคุยโดยตรง ดีกว่าฟังจากคนอื่น พร้อมขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ
ที่เขาติดต่อมาล่าสุดนะครับ <coughs> ก็เขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเขาไม่มีเงินนะครับ ก็ให้พวกเราสำรองจ่ายไปก่อน เขามีมาเมื่อไหร่เขาก็จะใช้ให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า พูดแบบนี้ใครก็พูดได้นะครับ แล้วเขาก็พูดอย่างนี้เรามานานแล้ว ถ้าเขามีความจริงใจจริงๆนะครับ เขาควรจะบอกว่าเขาจะทำสัญญา ชดใช้เงินให้เราที่สหรัฐอเมริกา เพราะสัญญานั้นจะมีบทบาททางกฎหมาย ในอนาคตต่อไป
ทันตแพทย์เผด็จยังได้แสดงความผิดหวังกับการแถลงข่าวของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลว่า สิบ ปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการติดตามฟ้องร้องอย่างไร รวมถึงหลักฐาน ทั้งใบอนุญาตการลาออกของทันตแพทย์หญิงดลฤดี เอกสารการประชุมต่างๆ ก็ไม่ได้นำมาแสดงในวันแถลงข่าวด้วย ส่วนการฟ้องร้องล้มละลายนั้น ทันตแพทย์เผด็จมองว่าไม่เพียงพอที่จะมีผลให้ผู้หลบหนีชดใช้เงินคืนข้ามประเทศได้ พร้อมเสนอว่ามหาวิทยาลัยมหิดลควรเพิกถอนวุฒิปริญญาตรีจะกระทบกับหน้าที่การงานของทันตแพทย์หญิงที่สหรัฐอเมริกามากกว่า
One News ตรงไปตรงมา